สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่รายการ Smart Life วัยเกษียณ ในตอนนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนอาจจะยังไม่อยากนึกถึง แต่จำเป็นต้องเตรียมตัวไว้ นั่นคือการเตรียมตัวสำหรับการจากไป หรือการวางแผนชีวิตและครอบครัวอย่างสมบูรณ์ในวัยเกษียณ สำหรับเนื้อหาในวันนี้เป็นตอนที่ 1 เราจะพูดกันถึงเรื่องหลักสำคัญที่ต้องเตรียมตัวไว้ล่วงหน้ากันก่อน 3 เรื่องนะครับ เพื่อวางแผนการจัดการชีวิตล่วงหน้า หากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินที่เราไม่สามารถกลับมาบริหารจัดการได้ปกติ เช่น การเจ็บป่วยกระทันหันที่นำไปสู่การช่วยเหลือตนเองไม่ได้ หรือทุพพลภาพ รวมถึงการจากไปแบบปัจจุบันทันด่วนเป็นต้นนะครับ โดยเรื่องที่ควรบริหารจัดการหรือเตรียมวางแผน ที่ผมจะพูดคุยกันเฉพาะตอนที่ 1 นี้ ได้แก่เรื่องของ การจัดการทางการเงินและทรัพย์สิน เอกสารและการดำเนินการทางกฎหมาย และการดูแลสุขภาพและการแพทย์ครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
ในหัวข้อที่ 1 พูดถึงการจัดการทางการเงินและทรัพย์สินครับ อย่างเช่นเรื่องของการทำพินัยกรรม การทำพินัยกรรมคือหนึ่งในสิ่งสำคัญที่สุดที่ผู้สูงวัยต้องจัดเตรียม พินัยกรรมคือเอกสารทางกฎหมายที่บอกวัตถุประสงค์และความต้องการของเราในการแบ่งทรัพย์สินหลังจากเสียชีวิต รายละเอียดที่ควรระบุในพินัยกรรม รายการทรัพย์สินทั้งหมด บ้าน ที่ดิน เงินออม หุ้น ทอง เครื่องประดับ การแบ่งสัดส่วนให้ทายาท การกำหนดผู้จัดการมรดก executor เงื่อนไขพิเศษ เช่น ทรัพย์สินที่ต้องการให้บริจาค ทางเลือกอื่นนอกเหนือจากพินัยกรรม สำหรับผู้ที่มีทรัพย์สินมากหรือมีความซับซ้อนของมรดก อาจพิจารณาทางเลือกอื่น เช่น การทยอยโอนกรรมสิทธิ์ให้ลูกหลานทีละส่วนในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งจะช่วยลดภาษีมรดก และให้เราได้เห็นพฤติกรรมการใช้ทรัพย์สินของลูกหลานด้วยตาตนเอง การจัดตั้ง Trust ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับทรัพย์สินจำนวนมาก โดยสามารถกำหนดเงื่อนไขการใช้เงินได้อย่างละเอียด เช่น จ่ายค่าการศึกษาให้หลานเมื่อเรียนจบมัธยมปลาย หรือจ่ายเป็นค่าใช้จ่ายรายเดือนจนกว่าจะอายุครบ 30 ปี
ถัดมาครับ คือการจัดการบัญชีธนาคารและเงินออม ซึ่งสิ่งที่จัดเตรียมไว้ได้แก่ จัดทำรายการบัญชีทั้งหมด พร้อมรหัสผ่าน เก็บไว้ในที่ปลอดภัย แจ้งครอบครัวเรื่องการเข้าถึงบัญชี พิจารณาเปิดบัญชีร่วม Joint Account กับคู่ครองหรือลูก จัดการกับเงินฝากประจำและการลงทุนต่างๆ ครับ เคล็ดลับการจัดการบัญชี การเปิดบัญชีร่วมกับบุตรหรือทายาทที่เชื่อถือได้ คือวิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันปัญหาการเข้าถึงเงิน แต่ควรเลือกบุตรหรือทายาทที่มีความรับผิดชอบ และไม่มีปัญหาทางการเงิน เพราะหากมีหนี้สินในส่วนนี้อาจกระทบต่อบัญชีร่วมได้ นอกจากนี้ควรแยกเงินฉุกเฉินไว้ในบัญชีที่เข้าถึงได้ง่าย ประมาณ 6-12 เดือนของค่าใช้จ่าย และเงินส่วนที่เหลือค่อยนำไปลงทุนในรูปแบบที่เหมาะสมกับวัย การจัดการหนี้สิน รายการหนี้สินทั้งหมด เช่น สินเชื่อบ้าน สินเชื่อส่วนบุคคล บัตรเครดิต แผนการชำระหนี้ การประกันชีวิตที่จ่ายหนี้แทน
ในเรื่องของแนวทางการจัดการหนี้ หลักสำคัญคือพยายามชำระหนี้ให้หมดก่อนเกษียณ จะถือเป็นเรื่องที่ดีมากเลยครับ โดยเฉพาะหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูง เช่น บัตรเครดิต ควรชำระก่อนสำหรับสินเชื่อบ้าน หากเหลือไม่มาก อาจพิจารณาขายทรัพย์สินส่วนหนึ่งมาชำระให้หมด เพื่อลดภาระของครอบครัว อย่าลืมแจ้งครอบครัวเรื่องภาระหนี้ทั้งหมด เพราะหากปิดบังอาจทำให้ครอบครัวรับมรดกพร้อมกับหนี้ที่ไม่รู้มาก่อนได้ครับ แล้วทำไมต้องทำล่ะครับ และจะเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่ทำ เรามาดูกันครับ ผมขอเล่าถึงกรณีศึกษาคดีพิพาทมรดกครอบครัวให้ฟังสักเล็กน้อยนะครับ ผมนำข้อมูลมาจากรายงานของสำนักงานศาลยุติธรรม ปี 2566 นะครับ พบว่าคดีพิพาทเรื่องมรดกเพิ่มขึ้น 23%เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า โดยส่วนใหญ่เกิดจากการไม่มีพินัยกรรมที่ชัดเจนครับ ตัวอย่างเคสจริง ครอบครัวหนึ่งในกรุงเทพมีพ่อแม่เสียชีวิตโดยไม่ได้ทำพินัยกรรม ทิ้งทรัพย์สินไว้ 50 ล้านบาท ลูก 4 คนต้องใช้เวลา 8 ปีในการพิพาทกัน ค่าทนายความและค่าศาลรวมกันเกือบ 5 ล้านบาท และสุดท้ายพี่น้องเกิดการทะเลาะกัน แตกแยกกันในที่สุดครับ ผลกระทบของการไม่วางแผนครับ ทรัพย์สินถูกอายัดโดยศาล ครอบครัวอาจมีความขัดแย้ง แตกแยกได้ครับ ค่าใช้จ่ายในการดำเนินการทางกฎหมายค่อนข้างสูง หากมีเหตุตกลงกันไม่ได้ในการแบ่งสรรปันส่วน จะทำให้กระบวนการยาวนาน อาจใช้เวลาหลายปีเลยทีเดียวครับ
มาในหัวข้อที่ 2 กันต่อเลยนะครับ คือเรื่องของเอกสารและการดำเนินงานทางกฎหมายครับ เอกสารสำคัญที่ต้องจัดเตรียม เช่น เอกสารยืนยันตัวตน สำเนาบัตรประชาชน หลายชุด สำเนาทะเบียนบ้าน ใบสำคัญการสมรส หย่า สูติบัตรและทะเบียนบุตร เอกสารทรัพย์สิน โฉนดที่ดิน สัญญาซื้อขาย เอกสารรถยนต์ กรมธรรม์ประกันภัย ผมขอพูดถึงวิธีการจัดเก็บเอกสารอย่างมีระบบให้ฟังเป็นแนวทางนะครับ แนะนำให้จัดเก็บเอกสารเป็น 3 ชุด ชุดที่ 1 เก็บในบ้าน ชุดที่ 2 ฝากไว้กับบุตรหรือทายาทที่เชื่อถือไว้ใจได้ ชุดที่ 3 เก็บในตู้เซฟธนาคาร การสแกนเป็นไฟล์ดิจิทัล เก็บในคลาวด์ก็เป็นวิธีที่ดีที่อยากแนะนำเช่นกันครับ แต่ควรมีรหัสผ่านที่ครอบครัวทราบ อย่าลืมอัปเดตเอกสารเมื่อมีการเปลี่ยนแปลง เช่น ย้ายบ้านเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับ การจัดทำหนังสือเพื่อมอบอำนาจ หนังสือมอบอำนาจมีอยู่ด้วยกันหลายประเภท เช่น มอบอำนาจทั่วไปสำหรับการดำเนินการทั่วไป
มอบอำนาจเฉพาะสำหรับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง มอบอำนาจการแพทย์สำหรับการตัดสินใจทางการแพทย์ การเลือกผู้รับมอบอำนาจ การเลือกผู้รับมอบอำนาจเป็นเรื่องสำคัญมาก ควรเลือกคนที่เชื่อถือได้ มีความซื่อสัตย์และมีเวลาดูแลงานได้จริง ไม่จำเป็นต้องเป็นบุตรคนโต อาจเป็นบุตรที่มีความสามารถด้านการเงินหรือกฎหมายมากกว่า ควรมีการสื่อสารกับผู้รับมอบอำนาจอย่างชัดเจน เรื่องความคาดหวังและขอบเขตอำนาจ และควรมีผู้รับมอบอำนาจสำรอง alternate ไว้ด้วย กรณีหากคนแรกไม่สามารถทำหน้าที่ได้
มาต่อกันด้วยเรื่องของการประกันภัยและผลประโยชน์ครับ หากมีการทำประกันชีวิตไว้ ควรตรวจสอบผู้รับผลประโยชน์ให้ครบถ้วนสมบูรณ์ ถ้ามีประกันสุขภาพ ควรตรวจดูเงื่อนไขการเบิกจ่ายให้ละเอียดถูกต้องครับ หากมีประกันสังคม ให้ตรวจดูสิทธิผู้รับเงินบำนาญ และถ้ามีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ก็ควรดูในรายละเอียดการจ่ายเงินคืนด้วยนะครับ การทบทวนประกันภัยแบบครบวงจร ควรทบทวนประกันภัยทุก 2-3 ปี หรือเมื่อมีเหตุการณ์สำคัญ เช่นการเกษียณ การเปลี่ยนแปลงสถานะครอบครัว ประกันชีวิตควรมีจำนวนที่เพียงพอต่อการชำระหนี้และค่าใช้จ่ายครอบครัว ประมาณ 10-15 เท่าของรายได้ประจำปี สำหรับประกันสุขภาพควรเลือกแผนที่ครอบคลุมโรคที่มักเกิดในวัยสูงอายุ และมีเครือข่ายโรงพยาบาลที่หลากหลายครับ ทำไมต้องทำและจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าไม่ทำ มาดูกรณีศึกษากันครับ กรณีศึกษาปัญหาการเข้าถึงเอกสาร ตามรายงานของสมาคมธนาคารไทย ปี 2565 พบว่ามีการฟ้องร้องเรื่องการเข้าถึงบัญชีของผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น 35%เนื่องจากไม่มีเอกสารหรือหนังสือมอบอำนาจที่ชัดเจน ตัวอย่างเคสที่เกิดขึ้นจริงที่ผมจะขอเล่าเป็นตัวอย่างอีกสักเรื่องนะครับ คือเป็นเคสของคุณแม่วัย 78 ปี เสียชีวิตจากโควิด-19 อย่างกระทันหัน ลูกไม่สามารถเข้าถึงบัญชีธนาคารที่มีเงินฝาก 2 ล้านบาทได้เป็นเวลา 1 ปีเต็ม เนื่องจากไม่มีหนังสือมอบอำนาจ และต้องผ่านกระบวนการศาลที่ยุ่งยาก ผลกระทบของการไม่จัดเตรียมเอกสาร ครอบครัวเข้าถึงทรัพย์สินไม่ได้ กระบวนการทางกฎหมายล่าช้า ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ความเครียดของคนในครอบครัว ทีนี้มาพูดถึงหัวข้อที่ 3 กันบ้างครับ คือในส่วนของการดูแลสุขภาพและการแพทย์ครับ ในเรื่องนี้มันจะเกี่ยวเนื่องกับความประสงค์เรื่องการรักษาพยาบาลของตัวผู้สูงอายุเองนะครับ ที่เรียกในภาษาอังกฤษว่า living will หรือ advanced directive ครับ มันเป็นเรื่องของความต้องการในการรักษาพยาบาลในช่วงท้ายของชีวิต ที่ผู้สูงวัยควรระบุให้ชัดเจนครับ เช่น
หากเจ็บป่วยจนถึงขั้นไม่สามารถหายใจเองได้ปกติ ต้องการให้ใช้เครื่องช่วยชีวิตหรือไม่ครับ และหากมีการจากไปแล้วต้องการบริจาคอวัยวะหรือไม่ สถานที่ที่ต้องการได้รับการดูแลรักษาเป็นต้นครับ ที่ไหน ที่บ้าน หรือยืนยันให้อยู่ที่โรงพยาบาล การเขียน Living Will ให้มีประสิทธิภาพ Living Will ควรมีรายละเอียดที่ชัดเจน ไม่ใช่แค่เขียนว่าไม่ต้องการการรักษาแบบยื้อชีวิต แต่ควรระบุเฉพาะเจาะจง เช่น หากอยู่ในสภาพไม่รู้สึกตัวเกิน 3 เดือน และแพทย์ยืนยันว่าไม่มีโอกาสฟื้นตัว ไม่ต้องการการช่วยหายใจด้วยเครื่อง ควรปรึกษาแพทย์เพื่อให้เข้าใจทางเลือกการรักษาต่างๆ และควรแจ้งครอบครัวให้ทราบความประสงค์เหล่านี้ล่วงหน้าครับ การเตรียมตัวเรื่องโรงพยาบาลและค่ารักษา การเตรียมเงินสำหรับค่ารักษาพยาบาล การเลือกโรงพยาบาลที่ต้องการ การประกันสุขภาพที่เหมาะสม การจัดเตรียมห้องพิเศษ หรือการดูแลแบบ Hospice Care การวางแผนทางการเงินสำหรับสุขภาพ ค่ารักษาพยาบาลในช่วงท้ายชีวิตมักสูงมาก แนะนำให้แยกเงินสำหรับค่ารักษาไว้เป็นพิเศษ ประมาณ 500,000 ถึง 1 ล้านบาท ขึ้นอยู่กับฐานะ การพิจารณาทำประกันสุขภาพเสริม หรือประกันโรคร้ายแรงก็เป็นทางเลือกที่ดี โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่ยังทำได้ในวัยไม่เกิน 65 ปี ข้อมูลประวัติการแพทย์สำหรับครอบครัว ประวัติการแพทย์ที่สมบูรณ์ รายการยาที่กิน ข้อมูลแพทย์ประจำตัว ข้อมูลโรคประจำตัวในการแพ้ยา ข้อมูลโรคทางพันธุกรรมที่ลูกหลานควรรู้ การสร้างไฟล์สุขภาพครอบครัว การจัดทำไฟล์ประวัติสุขภาพที่ครบถ้วนเป็นสิ่งสำคัญมาก ไม่เพียงแต่สำหรับการรักษาเฉพาะหน้า แต่ยังเป็นข้อมูลสำคัญสำหรับลูกหลานในการดูแลสุขภาพตนเอง โดยเฉพาะโรคทางพันธุกรรม เช่น เบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ ควรจัดทำในรูปแบบดิจิทัล และเก็บไว้ในคลาวด์ที่ครอบครัวเข้าถึงได้ พร้อมทั้งมีสำเนาเอกสารไว้ที่บ้านด้วยจะดีมากครับทำไมต้องทำ และจะเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่ทำ
เรามาดูกรณีศึกษาในเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันครับ นั่นก็คือเรื่องของปัญหาการตัดสินใจทางการแพทย์ครับ จากข้อมูลในงานวิจัยของคณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้เคยเผยแพร่ในวารสารการแพทย์ไทย ปี 2565 ไว้ครับ โดยพบว่า 78%ของครอบครัว ประสบปัญหาในการตัดสินใจเรื่องการรักษาพยาบาลผู้ป่วยระยะสุดท้าย เนื่องจากไม่ทราบความต้องการที่แท้จริงของผู้ป่วย ว่าจริงๆ แล้ว ตัวผู้สูงอายุเมื่อถึงเวลาที่ท่านเหล่านั้นเจ็บป่วยไม่สบาย ถึงขั้นต้องเข้าทำการรักษาในโรงพยาบาล ความประสงค์ที่แท้จริงเกี่ยวกับขั้นตอนการรักษา อยากให้แนวทางการรักษานั้นเป็นแบบใด
ตัวอย่างเคสที่เกิดขึ้นจริง คือมีคุณปู่ท่านหนึ่งวัย 85 ปี เข้าโรงพยาบาลด้วยอาการหัวใจล้มเหลว ครอบครัวไม่ทราบความประสงค์ของท่านเรื่องการใช้เครื่องช่วยหายใจ เกิดความขัดแย้งระหว่างลูกชายที่ต้องการรักษาต่อ กับลูกสาวที่คิดว่าควรปล่อยให้ท่านจากไปอย่างสงบ สุดท้ายใช้เครื่องช่วยชีวิตนาน 3 เดือน ค่ารักษาพยาบาลกว่า 800,000 บาท ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับสำหรับครอบครัวที่มีสถานะทางการเงินปานกลาง หรืออาจสำรองเงินเพื่อการรักษาตัวไว้ไม่มากนัก ผลกระทบของการไม่วางแผน ครอบครัวต้องตัดสินใจในช่วงวิกฤต ค่ารักษาพยาบาลสูงเกินความจำเป็น ความทุกข์ทรมานของผู้ป่วยที่อาจไม่ตรงกับความต้องการ ความเครียดและความผิดหวังของครอบครัวครับ การเตรียมตัวสำหรับการจากไปอาจฟังดูน่าหนักใจ แต่การทำเช่นนี้คือการแสดงความรักและความรับผิดชอบต่อครอบครัว เป็นการป้องกันไม่ให้คนที่เรารักต้องเผชิญกับปัญหาและความยุ่งยากในช่วงที่พวกเขากำลังเศร้าโศกอยู่แล้ว สิ่งสำคัญที่ได้เรียนรู้วันนี้คือ การวางแผนไม่ใช่แค่การเขียนเอกสาร แต่การสื่อสารกับครอบครัว เรื่องความต้องการและความปรารถนาของเรา การที่เราใช้เวลาคิดและจัดเตรียมทุกอย่างไว้ล่วงหน้า จะทำให้ช่วงเวลาสุดท้ายของเรา เป็นช่วงเวลาของความสงบและความอบอุ่น ไม่ใช่ช่วงเวลาของความวุ่นวายและความขัดแย้งครับ อย่าลืมติดตามตอนที่ 2 ของเรา ที่จะมาพูดต่อเรื่องการจัดการความสัมพันธ์ครอบครัว และเรื่องพิธีกรรมและความปรารถนาสุดท้ายในครั้งหน้า ซึ่งจะเป็นการปิดท้ายการเตรียมตัวของเราให้สมบูรณ์แบบ เพราะการจากไปที่ดีที่สุด คือการจากไปแบบที่ทุกคนในครอบครัวเข้าใจและยอมรับได้ด้วยความรักครับ สำหรับในตอนนี้ของรายการ Smart Life วัยเกษียณ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟัง หากชื่นชอบเนื้อหา ฝากกดติดตามหรือแชร์ เพื่อเป็นความรู้ในการเตรียมตัวให้กับญาติญาติหรือเพื่อน เพราะผมเชื่อว่าการวางแผนชีวิต การเตรียมตัวในเรื่องใด ๆ ย่อมเป็นสิ่งที่ดีกว่าการไม่มีแผนการหรือการไม่เตรียมตัวเสมอครับ กลับมาพบกันได้ใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ